เยสโคตรเฟี้ยวคนดูดู โอ้
Tilu eta terangkanlah,
ตุ้งตั้งตุ้ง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 
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabung,
ตุ้งตั้งตุ้งตุ้งตั้งตุ้งตุ้งตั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 ้งตุ้งตุ้งตั้งตุ้ง
ampunilah.
เอาแล้วก็สวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม SkyZaKy นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาส่ง add-on ในวันในอะไร วันนี้ผมจะมาดู แอดออนของวันพีชนั่นเองนะครับผมเออเป็นส่วนของ V สอง นะครับผมเออ โอเคก่อนที่เราเข้าเกมมาผมเราก็จะได้ส่วนของ นี่ครับผมไอเทมสี่ชิ้นนี้ครับผมมีส่ง lucky block ด้วยนะครับผมเออแล้วก็ที่เป็นช่องสายฟ้าแบบนี้ผมคือส่วนของพลังเองนะครับผมเออถ้าพลังหมดก็ ใช้พวกประมาณพวกฮาคิแบบนี้ไม่ได้ครับผมเออโอเคผมเรามาดูกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างนะผมเออโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงหน้าจอมันติดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้เอ้ยแบบแบบอันแน่เกือบไปใช้ฮาคิแล้วเว้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค อันแรกผมเป็นส่งของเจ้านี้ผมนี่เราจะเลือกเป็นส่วนของ พวกทหารนะผมพวกทหารหรือพวกเออ ยังไงโจรสลัดเออสลัดหรือทหารผมกดทีผมเพื่อเปลี่ยน โอเคผมกดค้างกดค้างปุ๊บ ผมจะเลือกเป็นส่วนของเออ pirate นะครับผมโอเคไปที่เลือกก็กด shift โอเคแล้วก็จะส่งเจ้าดาบมานั่นเองนะครับผมนี้เห็นไหม แป๊บนึงดูดาบนะผมเออประมาณนี้เลยมองไม่เห็นแล้วก็ส่งของเออเรือนั่นนั่นเองนะครับผมเรือ นี่ขี่ไปครับผมเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยอะเฮ้ยอุ้ยตรงนั้นตัวอะไรวะนะไม่ไปแล้ว ปลาฉลามบอนี่แม่งขับอย่างช้าเลย โอเคเราก็จะตีพวกนี้ผมเราก็จะได้ส่งพลังใช่ไหมเอ้ย ไม่ได้พลังโอเคจำผิดแป๊บนึงแป๊บนึงเผื่อใช้พลัง <laughs> ดาบแม่งดึงไม่ดาบแม่งดึงพลังเว้ยเออคุณดู โอเคอันต่อไปผมก็เปลี่ยนปึ๊บ อ๋อเลือกเรือเหรอ อ๋อ ก็ครับเก็บตังค์ใช่ไหมอ๋อเก็ตแล้วผมก็ส่งเบรีสักเก้าร้อยเบรี โอเค อันที่สามผมช่องที่สามเป็นตัวของ ไอช่องส่งอันนี้มีผมลองดูนี่ก่อนมีเรืออะไรบ้าง โอเคโอเคมีเรือนี่ฟึบมีแค่นี้ครับผมโอเคก็ ต้องรออัปเดตอีกครับผมโอเคอันที่สองผมเอ้ยเป็นนี้ส่งเบอร์รี่ผม นี่ แล้วก็กดค้างเพื่อเอาเบอร์รี่นั่นเองนะครับผม มันก็จะมีเสียงเงินด้วยนะครับผมหนึ่งผมลองซื้อเรือดูสักสักลำหนึ่งดูสิผมต้องการตังค์เยอะๆเลยอ่ะเออ รวยรวยอืม โอเค โอเค เอาเรือนี้ละกัน ได้มาแล้วผมนี่ เยสเรืออย่างเฟี้ยว เรือแม่งจมน้ำมาคนดู อู้ เรือลำแรกของเราอะเออไอ้ลำที่สองสิเออ ลำแรกได้ไง แต่ขับช้าจังวะ โอเคโอเคนี่เจ้านี่ผม ฟึบกดไปผม จะมีพวกพาเลตออกมาให้เราฆ่าเพื่อเอา ทำภารกิจ ใช่ไหม นี่เราก็ได้เจ้านี่มา ไปส่ง level up แล้วส่งเจ้านี่มาผมนี่ เราก็ต้องเอาไปค้าครับผมโอเคขอข้อนี้ก่อนอืมหนีไปหน่อยบักปรอบ อันต่อไปมันส่ง lucky ครับผมนี่ lucky block นั่นเองนะครับผม แป๊บนึงแป๊บนึง ขอไปที่อื่นได้ไหมตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เออ นี่มันจะเป็นส่งเรืองแสงครับผมนี่แล้วก็ต้องปรับเป็นไซเวลเอ้ยต้องปรับเป็นไซเวลก่อนนะครับผมแล้วก็ทุบไป แล้วก็ได้พวกของ random มานั่นเองผมนี่ไปส่งท่าท่าเนี่ย ปึ๊บ เออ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 อ๋อ บูม what ผมนี่เรื่องงงอู้มาดิมาดิครับอืมโอเคได้เบอรี่มาครับผมโอเคเรามาดูอย่างอื่นเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคจะมีทรงของพวกผมมีสัตว์ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมปึ๊บโอเคมีทรงของพวกฮาคิแบบเนี้ยมีหมดเลยผมเคลือบมือเอ้ยเคลือบแขนฮาคิเคลือบแขนเออเออ มานั้นแหละ แล้วก็ฮาคิราชันก็มีครับผมโอเค แล้วก็ส่งของ ผลปีศาจแมกมาเอ้ยไม่ใช่ดิผมหลุมหลุมหลุมดำเอ้ยผลหลุมดำใช่ไหมเออ ผลปีศาจก็ยังมีแค่มีแค่ประมาณห้า ประมาณหกหกผลนะครับผมโอเคลองดูดิ ลองแล้วผมฮาคิ นี่หนึ่งหนึ่งขอ เออสักตัวหนึ่งก็ได้เออเอาเอาพิกแมนมาได้ไหมโอเคเราใช้กันเลย มาดิ ฟืบฟืบ มันกดค้าง ฟืบ โอเคแล้วไง คืออะไร ลองใช้ลองใช้ใหม่ก่อนครับผมลองใช้ใหม่ลองใช้ใหม่ นี่เราต้องเล็งตรงนี้ กดค้าง นี่ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ แล้วยังมีส่งไบโอเพิ่มมาด้วยนะครับผมเออลืมบอกเลยเออแล้วตอนนี้มันออกไงวะเนี่ย <laughs> เราออกไงวะแป๊บนึงต้องเอานี้ออกก่อนฟืบปิดไปก่อน เออ ควบคุมยากเนาะฮาคิโอเคลองใช้ใหม่ครับผม ปุ้ม นี่เหมือนคล้ายๆฮาคิสังเกตใช่ไหมใช่ไหมใช่เปล่าวะน่าจะใช่เออเคนี่ผมเออมันเรียกว่าอะไรวะ ฮาคิเคลือบเคลือบฮาคิอะไรเออ ปุ๊บ นี่ ยาส โคตรเท่ลองลองลองแบบมุมมองที่สองดูผมเคลือบฮาคิ นี่แค่ โคตรเฟี้ยว ลองใหม่ลองใหม่ดิ เยส แบบมีเอฟเฟกต์ อลังงานการสร้างอะครับ ปึ๊บโอเค เอาต่อไปดีกว่าผมว่าเป็นทรงของอะไรดีผลปีศาจละกันผลปีศาจผลปีศาจเออเอาเป็นผลปีศาจอะไรนะมีทรงของยามียามีผมหลุมดำใช่ไหม นี่ แขนเราก็จะ คาบเคลือบเคลือบเงาเออไม่รู้เคลือบเงามันเรียกว่าอะไรวะ เออเคลือบอะไรเรียกไงดีวะ เคลือบความชั่วร้าย <laughs> ไม่ใช่แล้วหลุมดำอะเออดูดิเห็นไหม ครับมีหลุมดำตรงแขนนะโคตรเฟี้ยว ลองตี โอ้โคตรแรง ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ย โหดเกินไปแล้วโอเคอันต่อไปเลยผสมผลปีศาจเออโกโรโกโรผม ฟึบ โอเคภาษาอะไรไม่รู้เข้าใจโอเคอันแรก ฟึบ เฮ้ยคืออะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเน่มีอะไรข้างๆเราด้วยอ่ะผมรู้ข้างๆรอบรอบรอบตัวเราเออ ลองกดดูดิปุ๊บ คืออะไรวะ เฟี้ยวเฉย เฟี้ยวไม่เฟี้ยวไม่รู้เหมือนกันลองดูดิลองดูดิ ปั๊บ ลืมไปมันจะมี level up ด้วยนะครับผมเออเราแบบ level up ไปเลย คือบอมพิสโตฟุบ ลองผลปีศาจอื่นดูว่าผมว่ามีอะไรอีกไหม โอเคมีส่งผลมีส่งของ ผลของเอโรบลาฟเอลาฟ <laughs> เสียงมันออกยากนิดหน่อยผมโอเคส่งเมราเมราของเอสผม ฟุบ นี่คนดูว่าผมดู เป็นไง นี่ส่งผลของเมระเมระครับผมเนี่ยมือมือแบบมือเป็นไฟอะ เฮ้ยไอ้นี่คุ้นๆว่ะ ไอ้คนตัวที่ตาบอดใช่ไหมคนดูที่ใช้ ผลแรงโน้มถ่วงอะเออลองดิปรับอู้ ลองลองกดดูปุ้ม เจ็บไปดี เจ็บไปดีแม่งชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมชาร์จใหม่ชาร์จใหม่ ปึ๊บอือหือปวดร้าวปวดร้าวไปเลยสิไม่ดับดับไฟด้วยผมแป๊บหนึ่งลองแบบเลเวลสามไหม เลเวลเลเวลหนึ่งลืมลืมไปแล้วใช่ไหมคนดูลองแบบเลเวลสามอะเออ ยังมีผลที่เรายังไม่ได้รีวิวครับผมเออผมส่งโทริโทริกับโบมุ ผลของเออนกนกฟีนิกซ์นั่นเองครับผมแม่งก็มีคนส่งข้อความรัวๆเลย help me help me please <gasps> please ขอร้องหยุดเถอะ ปุ่ม ผลอะไรอะคนดู อู้ผลฟีนิกซ์ว่ะมาตรง ปับ อุ้ยอะไรอะ เหมือนคล้ายๆกายกายร่างหรือเปล่าไม่รู้ผมโอเค ผลโบมุโบมุบอมระเบิด ส่งดาบไฟผมแบบนึงดาบไฟเนี่ย โคตรแรง โอเคอันนี้ของไฟอะไรผมเอามาเอามาดูก่อนนะผม เอาลองแบบ สามปึ๊บ สองเยสโคตรเฟี้ยวคนดูดู โอ้ โอ้โหร่างสามของผมคนดู อืมสะเทือนไปถึงรูขุมขนลองอันนี้ดิ โอ้โห ไม่จะเกินไปแล้วเอาออกก่อนเอาออกก่อนนี่ของตัวเอ้ยผลปีศาจอะไร เอ้ยนี่คืออะไรนี่คืออะไรมองไม่เห็นปุ๊บอันนี้คือผมมองไม่เห็นจริงครับผมมองไม่เห็นจริงครับผมอันนี้คล้ายๆเป็นตัวซูโม่ใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้แหละน่าจะใช่ไอตัวสายฟ้าเออตัวสายตัวสายฟ้าจำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกันโอเคมันแบบมันก็มีท่าเพิ่มมานะดูดิ โอ้โห บอลเพลิงว่ะแล้วปล่อยบอลไงวะ โอ้โห ไงปล่อยได้แล้วคนดู คล้ายๆแบบเมื่อกี้เหมือนเหมือนพลังมันหมดครับผม ปุ๊บจะมีบอกผมว่าใช้พลังเท่าไหร่ครับผมอันนี้ใช้ประมาณร้อยหนึ่งครับผม นี่ใช้ประมาณห้าสิบ ปุ๊บ ปุ้ม โอ้โห What's that bro อ่ะลองสายฟ้าดิ เริ่มเอามั่วเริ่มรีวิวมั่วแล้วผมมาดูเฮ้ยเต็มแล้ว ปุ้ม เอ่อ what ลองมาลองมา อ้าว ต้องมาตกตรงนู้นเฉยเลยโดนนี้ผมโอเค อันนี้น่าจะแรงครับผม อือแรงจริงด้วย แรงมากด้วย <laughs> ไม่เจ็บเลยไม่ไม่กระเทือน โอเคนี่จะไปส่งค่าหัวกับ กล่องสมบัตินั่นเองนะครับผมนี่กล่องสมบัติก็จะมีพวกส่งผลปีศาจอยู่ครับผม นี่ไปส่งค่าหัว ฟึบ โซโรโนโนอาโซโรโอเค อ๋อครับแบบเรียกพรรคพวกออกมาประมาณนั้นนะนี่โซโลโคตรเยอะ สมบัติแล้วก็ตีก็ได้ผลปีศาจใช่ไหมคนดู เอาโซโลอืมขี้หลงเอ้ยมายืนบัง ปึ๊บ ผลปีศาจโอเค ได้แต่ได้แต่โซโลคนดูตัวอะไร ฟึบ โซโลโซโลตัวเดิมมึงมาทำไมเคสสุดท้ายน่าจะไปส่งเคลือบฮาคิกับอันนี้คืออะไร โอ้มันต้องคราฟ นี่มันต้องคราฟผมคนดู ดูดิโอเคมีปืนนะผม ปึ๊บโคตรแรง แรงก็บ้าแล้วโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับผมโอเคสำหรับใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมกับเจ้าผลเมระเมระขอทีนึงพอ ปูมไปแล้วผมบอลเพลิง อู้ ใหญ่เกิน บ๊ายบายผมขอดูบ๊ายบายครับ